ครับผมสวัสดีครับพี่น้องป้องโป๊กผิดไปครับหลังจากห่างหายกันไปดนไปนานครับ วันนี้ได้มาพบมาพ้อพี่น้องคือเก่าครับอยู่หัวไฮ่ปลายนาคือเก่าครับวันนี้ พาเลาะ ไฮ่นานะครับพี่น้องเนาะ ไม่ได้พ้อกันดนครับ เลยให้พี่น้องเลาะ สงกรานต์มายามบ้านพี่น้องก็เลยสิพาเลาะ นะครับเนาะ เลาะเบิ่งดอกกระเจียวครับพี่น้อง นะครับบรรยากาศบ้านๆครับทงไฮ่ทงนาพี่น้อง พาพี่น้องเลาะเบิ่งดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวอยู่บ้านนะครับเนาะ นี่ครับเจอแล้ว ดอกกระเจียวครับพี่น้อง เจอแล้ว เก็บดอกกระเจียวส่งพี่น้อง ถอนขึ้นบ่น้อบาดนี้เก็บได้แล้วครับ ดอกกระเจียว นี่ครับอีกพี่น้อง ไม่แล้ว อันนี้ก็เอานะครับเนาะดอกน้อยๆนี่ ชึบอืม สามแต้มครับ ครับพี่น้อง ได้แล้วครับสามดอก เดี๋ยวเบื้องอีกนะครับพี่น้องนะ สี่ห้าดอกแล้วครับพี่น้อง ห้าหกดอกแล้ว มีอีกบ่ น่าสิบ่มีแล้ว ครับ ได้อยู่ มันก็แท้หน้ามีอีกบ่นอ อ้าวครับผมหลังจากเลาะมาไกลแล้วว่าท่านเห็นพ่อดอกครับพี่น้อง มีบ่นอ ติดติด โอ้นี่มาพ้ออีกดอกหนึงครับ ดอกน้อยๆพี่น้อง ครับโอ้หักซ้ำ โอ้ยถ้ากินกับป่นกับเจียวนะครับพี่น้องเนาะอีสานบ้านเฮา อันนี้ก็บ่เป็นตากินแล้ว ครับ มีอีกไหมหนอ ครับพี่น้อง เห็นบ่หนอ นะครับ โอ้ย เรียก ครับผม นี่ครับพี่น้อง ได้ละกำหนึ่งครับ หาเลาะเบิ่งอีกก่อนจักสิมีบ่บุ น่าสิบ่มีแล้วน่าสิหมดแล้วนะครับพี่น้อง นี่แหละครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง บรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับ โดยช่องอีสานไทบ้านครับ อีสานไทบ้านพาพี่พาน้องเลาะทงเลาะทาคือเก่าครับ สุดป่าแล้วน่าสิบ่มีนะครับพี่น้อง ได้กลับแล้ว นายพี่น้องเปิดมาเบิ่งช่องนี้ก็ฝากกดติดตามให้เด้อครับพี่น้องเด้อ บ่ทันมีคนติดตามหลายครับ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดติดตามให้เด้อครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ย พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับเนาะ บ่มีครับย่างมาได้ดอกเดียว ได้หนึ่งดอก เดี๋ยวพาพี่พาน้องเลาะอีกก่อน สิมีอีกบ่ บ่มี ว่าท่านเกิดหลายบ่คือยังบ่เห็น สู่เทื่อเกิดหลายครับ น่าสิหมดแล้วครับบ่มีแล้ว เอ้อ หมดแล้วบ่มีแล้วพี่น้อง เอาจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ช่องอีสานไทยบ้านนะครับ ฝากพี่น้องเบิ่งแยงให้เด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ พอมีกำลังใจนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ